คนเกิดวันที่ 13 คนเกิดวันที่ 22 คนเกิดวันที่ 31 คนเกิดวันที่ 8 คนเกิดวันที่ 17 คนเกิดวันที่ 26 ครับ
คุณเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
26
อุ้ย
คนนี้เกิดมาจะต้องอย่างนี้เจออย่างนี้ใน story เราเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณที่เป็น วิญญาณผี
ค่ะ
ใครที่เกิดวันต่อไปนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับวิญญาณ และผีจะต้องสัมผัสถึงอะไรแปลกๆก็คือคนเกิดวันที่
อืม
4 คนเกิดวันที่ 13 คนเกิดวันที่ 22 คนเกิดวันที่ 31 คนเกิดวันที่ 8 คนเกิดวันที่ 17 คนเกิดวันที่ 26 ครับ
คุณเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
26
อุ้ย
เห็นไหม ก็เมื่อกี้ที่เราคุยกับ
อาเขาก็มี
น้องมาว่า
something เกี่ยวกับวิญญาณเหมือนกัน
แต่ที่บอกมาทั้งหมดนี้นะที่วันนี้คนเหล่านี้ที่เกิดวันนี้ถ้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องวิญญาณต่างๆชีวิตจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ อ
อย่างอาจารย์เกิดืวันที่
ม
4 เห็นไหม
อืม ค่ะ
เราก็ อาจารย์ก็ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจตรงนี้นะสุดท้ายเห็นไหมพอมันเป็นเลขวิญญาณเราอ่ะจะต้องถูกผลักดันมาเดินทางสายนี้เดินทางสาย Six Sense เดินทางสายนี้แล้วเราก็จะ success เนี่ยเลขแต่ละเลขแต่ละตัวเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของเราถ้าเรารู้เฮ้ยอย่างนี้เนี่ยเราต้องมาทางนี้สิมันจะดีกว่าบางคนไม่รู้ไหมเนี่ยศึกษาเลขวิญญาณเพื่อจะบอกว่าตัวตนที่แท้จริงล่ะเราควรจะเดินไปทางไหนให้ตรงกับเลขวิญญาณนั้น
ค่ะ